สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลินนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ด้านหลังเวทีนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ
สบายได้จักหมื่นหนึ่งจะล้อกูค่าแกกูไม่อยู่ที่ค่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ยังได้อย่างอยู่เนาะ
ฮะกินข้าวจ้าเห็นยังอยู่เนาะมัดเต้นอยู่จ้ามัดเต้นกำลังล็อกเต็นท์อยู่นะคะ
<laughs> อันนี้เป็นเต็นท์ของใครคะ
อันนี้ของแม่ปียพรเมืองยโสกับพี่เปียกเรานะคะ
อืม
ด้านข้างจะเป็นน้องบอมแบมค่ะ
สองเต็นท์เลย
น้องบอมน้องแบมกับแม่ เอค่ะครูเอของเรานะคะ
กินข้าวเราไป
ย่างจ้า เวลากินข้าวคือ 2 ทุ่ม
ดึกมาก
ดึกมากเพราะต้องรอช่วงนั้นถ้าไม่กินช่วงนั้นก็คือ ไม่ได้
ยังไม่ค่อยว่าง
ไม่ว่า
ต้องเตรียมการก่อน
ต้องรอทุกอย่างให้เสร็จก่อน
อืม นี่นะ
ยังไงก็ไม่ปิวค่ะ หาก่อนค่ะ นี่
อู้พัดลมสองตัวเลย
ฮะ
พัดลมสองตัวเลย
ใช่ อันนี้จะเป็นการสาดนะคะ มีกันสาดอีกทีหนึ่งค่ะ สมกับราคาค่ะ วันละ500 บาท
โอ้ได้หลายแท้
เอาแต่แล้วแต่เลือกเอาระวังเต้นปิวอะ เต้นปิวมือละ200
<laughs>
มีให้เลือกมีให้คุณเลือกหลายราคานะฮะ
โอ้
จะแบบถาวรมั่นคงแล้วก็มีที่อยู่แน่นอน
โอ้โห
ราคาตามนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าจะแบบธรรมดาก็ได้
หนูจะ <laughs> หนูจะมาช่วยกางเต็นท์ละ
เอาจริงถ้าแบบธรรมดาก็ได้มีน่ะ200 250มีให้
อืม
แต่นี้หลังละ500 บาท รับประกัน
อืม
มีที่อยู่แน่นอน ไม่ปลิวแน่นอน
ลมมาก็ไม่ปลิวฝนตกก็ไม่รั่ว
ฝนตกก็ไม่รั่วท่วม
<laughs> เอา <laughs> คือว่าจะสั่น
รั่วยังไงเนี่ยลงทุนซื้อใหม่เนี่ยผืนหนึ่งเท่าไหร่พันกว่าบาท
โอ้โห โอ้โห
เพราะอะไรเพราะกลัว หมอลำเปียก อันนี้ก็จะมีกันสาดอีกทีหนึ่งนะคะ
เลิศมาก
เราจะมีกันสาดเพิ่มค่ะ ก็ยังไงก็คือตกมาไม่เปียกยังไงก็ไม่เปียก
แต่ว่าพื้นข้างล่าง
พื้นข้างล่างก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่าไม่ได้ยกพาเลทไม่ เขาเรียกว่ายกพาเลทมายก เขาเรียกยกพาเลทมาไว้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเกรงใจรถค่ะไม่ใช่รถเราเองค่ะถ้าเป็นรถส่วนตัวก็ไม่แน่
อืม นี่นะคะ
เดี๋ยวหาเหล็กก่อน
กางเต็นท์ประมาณกี่นาทีเสร็จคะ
กางเต็นท์ประมาณกี่นาที ถ้าปกตินะ ถ้าปกติหลังหนึ่งก็ไม่เกิน20 นาที
อืม
ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าไม่ปกติก็คือเหมือนพื้นที่มันไม่ได้พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยอะไรหลายๆอย่างมันก็ใช้เวลาเยอะหน่อย
อืมค่ะ นี่นะ
แต่ถ้าปกติก็คือ20 นาทีก็เสร็จแล้วทุกหลัง
ดีค่ะ
แต่นี่มันไม่ปกติ
<laughs>
อะไรมัดก่อนมันไม่ปกติ
นี่นะคะพื้น เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะคะ เขาลงรังกันเสร็จหรือยัง โอ้ย นี่นะคะ ลงรังใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เอารังลงใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สวัสดีค่ะลูก ถามว่าเป็นไงบ้างก็เหนื่อย
<laughs> เอาลังลงเสร็จหมดหรือยังคะ
เสร็จหมดแล้วลูก
เสร็จหมดแล้ว
ก็เหลือแค่
กินข้าวแล้วเหรอคะ กินข้าวแล้วเหรอ
ยังเลยลูกยังไม่เสร็จงานเลย
ต้องรอกางเต็นท์เสร็จก่อนนะคะถึงจะไปกิน
ใช่ ก็ครับ
นะคะเป็นทางนี้จะเป็นเต็นท์ของศิลปินนะคะ นี่ก็ยกลังลงนะคะฝั่งนี้ มีรถ2คัน รถลัง2คันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยทุกวันค่ะ
<laughs> สู้ๆค่ะ
คำเดียวเลยค่ะเหนื่อย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ๊ย โอ้ฝั่งนู้นเขาอาบน้ำพี่โยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างได้กี่คลิปแล้ววันนี้
วันนี้วัน2คลิป <laughs> เพิ่งมาถึงค่ะ
มาถึงนานยัง เพิ่งมาถึง โอ้พี่อนิสา
กำลังมา
ที่ปั่นเลย
ใช่ค่ะมา
อยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ นอนด้วยกัน3คน อัดกันอยู่
จริงเหรอนอนที่ไหน
<laughs> นอนแถวนี้แหละค่ะ ห่างจากนี่ประมาณ5โลค่ะ เจอดารา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดัง
เดี๋ยวพ่อสวยหวาน ชิมยัง ชิมเหรอบอ
ฮะ
ชิมหรือยังสวยหวาน
<laughs>
<laughs> จ้ะ ได้บอกเรื่อยๆแหละก็เจอ
นี่นะคะ อ๋อของหนูเหรอ <laughs>
ยายก็นานแล้ว
ยังกลับมาหาอยู่
ใส่อะไรครับ
เอาหนูเอา อันนี้อะไรอ่ะ
ลูกศิษย์
อันนี้อะไรคะเอาหนูไม่เอาลูกชิ้นหนูเอาอันนี้แล้วก็เฉาก๊วยแล้วก็ขนมปังค่ะ นี่นะคะพี่คอนวอยนะคะเขาเลี้ยงนะคะ ขอบคุณไปทางพี่คอนวอยด้วยนะคะ
น้ำเสียอะไรคะ
หนูเอาน้ำสีแดงค่ะ
ถ้วยละเท่าไหร่เอ่ย
20 บาทจ้ะ
หนูว่าคิดว่าเขาพูดเล่นหนูก็เลยเดินออกมา
สีแดงนั่น
สีแดงค่ะ
ผมเอาถ้วยหนึ่ง ไม่มีลูกอะไรนั่นหรอลูกชิด ผมใส่แค่ลูกชิดแล้วกันสีแดงนะ
เอาหลอดขอหลอดด้วย
20เนาะ นี่นะครับ เรียบร้อย
ชิมก่อน
คลิปซีคือบอกไปเลยวะ ช่องหลักตอนนี้คือสลวนมาก
หวาน นี่นะคะขอบคุณไปยังทีมงานคอนวอยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ซูมก่อนซูมก่อน <laughs> โอ้ สู้ๆนะคะ นี่นะคะ ทีมงานเบื้องหลังนะคะ ความอลังการสำหรับคืนนี้นะคะ
อร่อยมากหวานมาก เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่ากดข้ามโฆษณานะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ